สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ หมายของเราวันนี้บ่อนิลพัฒน์คลองสี่เหมือนเดิมค่ะ มาดูกัน จะหมานไม่หมาน เงียบอยู่นะคะ คุณผู้ชม
อืมเป็นได้เลย
นั่น อืม
เก็บปลาไม่เก็บเก็บปลา
จะให้เกิดนี่กินนี่ เฮ้ยหมดเป็นไม่นะ
โอ้ ไหน
อืมมันกำลังหมดอยู่ไม่กิน
อ๋อ
โอ้ยตายไม่ยอมกินเลย
อืม
อืม
โอ้โหปลาอะไรก็ไม่รู้
อืม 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 นี่นะ นี่ก็ไป
ปลาอะไรเป็นแดงๆ
ไม่ได้เลย
ขึ้นต่อไปเพื่อแบบ แล่นตามคืออะไร
กำลังพ่นจะกิน
กินเดียวว่าคันนี้บ่คือให้กินคันกินก็
ปลาฉลาดแล้ว
อันนี้ก็บ่อเขาคือกัน
อืม
ชินกับเหยื่อ
พี่มาเคยตกฟังอันไหม
ในถ้าปลาสบายมาก
พูดแต่ว่าบ้านเขาอยู่ติดน้ำเลยนะ
เอ็นมันมีอีกบ่อหนึ่งคลองสี่ บ่อปีชาอะไรนี่แหละ
เบ็ดละห้าร้อย
โอ้สามร้อยนะ ห้าร้อยก็ หน้าหมู่บ้านฟ้า เอาปลาขึ้นเท่าไหร่ก็ได้ทั้งวัน
บ่อเหมาเนี่ย
เหมา
เขาเรียกว่าบ่อเหมา
เหมาสามร้อย
อืม เหมาบ่อเหมาห้าร้อยสามร้อย กินสักขั้นก็ได้ ปลาออกสักขั้นสัก อะไรก็ได้
ยังเงียบอยู่นะคะคุณผู้ชม
มันกินเยอะละเยอะแล้วมันก็ไป
เอาแล้วเอาแล้วมีตอดมีตอด โอ้ย ลมค่ะคุณผู้ชม
อืมช่วงปลา
ช่วงบ่ายสาม ลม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  คลิปนี้มาถ่ายลมค่ะคุณผู้ชม ดูเอาดูเอาคุณ เฮ้ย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  ขอให้ปลายังอยู่
บ่อยู่แล้วไป
อ๋อไม่อยู่แล้ว
แม่งเอ้ย
ตื่นเต้นมากเลยเมื่อกี้
เขาหันมามอง
กระโดดคุบแทบไม่ทัน เบ็ดหมาน
เบ็ดเกือบลงน้ำแม่ง
เบ็ดหมานตะอ้วนเกือบลงน้ำ โอ
เอาเนี่ยตับ้ไก่แม่
เอาตับไก่ไปนะ
อืมตับเอาตับน่ะ
จระเม็ด ได้มาแล้ว
เออ
เอาวางแน่จะถ่ายไป
นั่นน่ะ
โอ้
ให้พอดู
ฮัทโทฮัทโทฮัทโท
เออดึงดึงขึ้นกันได้จับจับหางกันไม่นั้น จับไม่นั้นพายเลย
อืม
ลื่นมากเลยพี่นะ
เอาดึงมาขึ้นไปเลยนี่
ได้มาแล้วเบ็ดหมาน
เบ็ดหมานบ่ได้จักสิวางได้นั่น
เบ็ดหมาน เบื่อแล้ว
ให้ไปซื้อเม็ดใหม่โลด
จับได้บ่เดี๋ยวนี้
โอ้โห ระวังระวัง โห เอาแล้วเอาแล้วคลิปนี้ก็ จบลงแค่นี้นะครับ ประมาณว่าประมาณสามกิโลสามกิโล
สามโลแล้วนี่
เออ โอเคนะคะ
อืม